น้องคลิปบอกว่าครั้งล่าสุดเลยครับวัดปลาบินขึ้นมาเลยแต่หลังจาก ปลาลงน้ำ ก็หลุด หลังจากปลาลงน้ำอ๋อสายหย่อนครับ วัดปลาบินและสายหย่อน คือจริงๆวัดปลาบินหนึ่งนะครับการวัดปลาบินข้อเสียคือหนึ่งเปิดแผล สองถ้าติดมิน แผลก็ ติดมินนะครับมันก็ฉีกขาดได้ สามเราวัดบินจังหวะที่ลงสายเราหย่อนแน่นอน 100% สายหย่อนหลุดครับ โอกาสหลุดมีสูงครับถ้าสายหย่อน คืออยากบอกอย่างหนึ่งครับแล้วผมบอกมาตลอด ปลาชะโดปลาช่อนมีนิสัยคือมีความสามารถพิเศษคือ ปลดเหยื่อเองได้ มันมีอยู่คลิปหนึ่งคลิป อะไรนะเดี๋ยวนะ ยุติดราม่ามั้งใช่ไหม จบปิดฉากดราม่าตกปลาไทย คือจะมีอยู่คลิปหนึ่งใน YouTube ผมอะ YouTube อุ๊ดดี้ลัวร์ คือผมตกปลามาได้ตัวหนึ่งแล้วแต่ผมรู้ว่ามันมีสองตัว ผมรู้ว่ามีสองตัวปุ๊บผมพักตัวนี้ไว้ผมใส่สวิงแล้วพักไว้ผมไม่ทำอะไรเลย ไม่ปลดเหยื่อไม่อะไรคือไม่ยุ่งกับเขาแล้วผมรอปั๊ม รอปั้นอีกตีอีกตัวหนึ่ง จะคือสูตรตีเก็บอ่ะ อันนี้คือสูตรตีเก็บตีพักไว้ เพราะว่าถ้าปล่อยคืนเดี๋ยวมันจะพากันหนีผมไม่ละผมตีตัวนี้ต่อ ก็มีเข้าทำครับในคลิปดูครับมีเข้าทำ เสียดายว่าเขากัดไม่โดนเหยื่อ พอมาอีกทีนึงเห็นเลยครับ เหยื่อหลุดจากปากปลาแล้ว การที่มาผมมาบอกผมไม่นั่งเทียนนะครับ โอ้ยนะอุดโม้เปล่าวะ เฮ้ยจริงเหรอนะอุด ดูในคลิปนะครับเดี๋ยวจะบอกอย่างเงี้ยการไลฟ์เนี่ยคือการเหมือน เขาเรียกอะไรวะ เหมือนทบทวนบทเหมือนนั่งเรียนอะ เหมือนนั่งคุยการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เป็นทฤษฎี แล้วเราค่อยไปปฏิบัติจริง อยากดูอะไร พิมพ์หา มีหมด แต่เรื่องของวิชาไอ้พวกเนี้ย ผมไม่ได้พูดนอกเหนือ ศาสตร์พวกนี้ในคลิปบางทีอาจจะไม่ได้อธิบายลึกเพราะว่ามีเวลาแค่3 นาที5 นาที ที่จะตรึงคนดูไว้อะ บางทีบางโอ้ยไม่ดูแล้ว ไม่เห็นคลิปมันเลย ผมเลยว่างั้นในคลิปวิดีโอก็จะสั้นหน่อยกระชับหน่อยคือทำให้ดูให้เห็นแต่การอธิบายอย่างเงี้ยผมไลฟ์ที บ่อยๆผมจะไลฟ์แค่วันละชั่วโมงผมก็โหลด เหยียดไป2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง แต่ก็เอานะขอให้มีคนถามครับผมตอบให้อันไหนที่รู้ผมตอบอันไหนไม่รู้ผมจะ หา แล้วมาตอบให้